เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกกล้องมาโลดไผสิจักว่า
จะถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอสรุปถ่ายแต่วิดีโอ
บ่ เราว่าโฆษณาเนี่ย
โฆษณา
เราก็สงสัยว่าโฆษณาหยัง
เจ้าเป็นไผมาได้ใส่
โฆษณากกจามจุลีโฆษณา
โฆษณาเจ้าของ
อ๋อโฆษณาเจ้าของบ่ครับผมโอ้ยไม่ว่าเป็นเรื่องยากได้โฆษณาเจ้าของ สวัสดีครับ ผมไผ่พงศธรนะครับ ผมไกด์ไผ่มาจากบริษัทไทยสยามทัวร์แอนด์เซอร์วิสอยู่จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบจัดทัวร์ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศครับผมไปเบิดครับผมมีที่เดียวที่ไม่ไปในประเทศไทย คือน้ำตกทีลอซูครับผมเพราะว่าไกด์เคยไปแล้วเมารถครับผม นอกนั้นไปเบิดครับผม รับอันจากอัน รับคณะมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมส่วนใหญ่มาจากบุรีรัมย์ อ่าอำเภออ่ามีมีมีโคราชมาด้วยนะครับผมมีโคราชมาด้วยนะครับผมรับเบิดไก่ๆกันรับรับจากอยู่บ้านอยู่เฮือนอยู่นอน ไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองก็กลับมาเฮือนก็รับครับผมไกลๆไป <laughs> ทั้งในและต่างประเทศ มาใช้บริการนะครับ สวัสดีครับ
หนังไม่รู้
กดไลค์จ้ากดไลค์ สองนิ้วจ้ะสองนิ้ว
สองนิ้วค่ะ
สองนิ้ว นับหนึ่งถึงสามกระปั้นร้องเย่นะจ๊ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคจ้า
บอค่ะปลุกกำลังใจค่ะ
สรุปถ่ายรูป
สู้เจ้ามือ สู้เจ้ามือ
ม่วนคัก
ม่วนแฮง
แมน
กันนี่ล่ะ
เขาแสดงหนังเรื่องหยังนี่
ที่หยดหรือเปล่าที่กำลังดัง
ร้อยร้อยสามสิบปีเด้
ม่วนบ่
ม่วนจ้าม่วนสุดสุดยอดเลย
ม่วนบ่จ้ะ
ม่วนอยู่ค่ะ
มาอีกบ่
มา มาคือเก่าค่ะมา
ม่วนบ่จ้ะ
ม่วน
ซ้อมแล้วขึ้นสะพานได้
เป็นจังไดม่วนบ่
ม่วนจ้า
ม่วนแบบใด
ม่วนแบบ
เฮ็ดหน้าม่วนม่วน
ม่วนได้หมด
ฮะ
เฮ็ดไหนเฮ็ดหนังม่วนๆเนี่ย
เฮ็ดหน้าม่วนเนาะ อันนี้เมียบ่จ้ะ
บ่
กำสนองซั่นแล้ว
เยอะไปแล้ว
ยายน้ำเพิ่นนั่นเด้
กำลังเฮ็ดอยู่นี่
ต้นสำสาต้นนี้ก็ตั้งแต่ป้าป่านนี้เกิดพุ่นละ
บ้านร้อยสามสิบปีแล้วดิ เครื่องป้ามาจากไหน
อากาศเย็นสบาย เอาไปปลูกไว้อยู่บ้าน
ปัจจุบันว่ามันหกเด้ หางใส่เฮือน
ไกด์นะครับ ผู้ช่วยไกด์ เอาใจใส่
เอามาตรงนี้เรื่องเขาต้องลงน้อยหน่อย ลงไปนู้น เอาเด้อลง ทางทาง
คลิปนี้ไม่มีอะไรให้ดูดูแต่ไกด์อย่างเดียวนะครับ
อันนี้เป็นคอนเทนต์ใช่ไหม
อืม จากนี้แล้วเราจะไปไหนเนี่ย อ๋อเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดถ้ำเสืออีกดอกหนึ่งนะครับ
ก็
ทริปนี้
ดีดีอยู่ครับ ดีอยู่
ดีแบบไหน
โอเค เพราะว่า มาทุกคนก็สนุกสนานดี อาหารก็เต็มที่ เครื่องดื่มก็เต็มที่ เยี่ยมมาก
เขาเรียกว่าเลี้ยงไม่ดูกำลังแขก
ไม่เรื่องไม่รวมรังแขกไงพอดีมัน
แต่มันเป็นแผน
แขกกำลังน้อยแต่ ของมันกินของมันเยอะ
มันเป็นแผน คือกินแค่ไหนหันกลับมาก็ยังเหลือเท่าเดิม
เยอะมาก ครับ ไม่ไม่ไม่มีขาดแคลนอ่ะ
โอเคครับผม
อ่า อุดมสมบูรณ์ทุกแบบครับ
บอกทั้งบ้านให้ไปเดี๋ยวมาทริปนี้
โอ้ย
ฮะ
เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยวะ
อุบัติเหตุยัง
ตกน้ำทะเล
ฮะ มาเมืองกาญตกน้ำทะเลพะนะ บอกแน่ยายดีเอ้ยคอยสบายดีเด้อ
เออ บอกแล้วมันต้องเศร้าเลย
เออ
สบายที่ โอเค ยัง
นี่พรศักดิ์ส่องแสงก็มานะครับเนี่ย แต่วันนี้เงียบเลย
ลงกินน้ำขี่ปลากับหัวหน้ากา
ยัง ยังยังไม่ถึง
เอ้ยยังไม่ถึงเวลา